สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ปิยรักษ์สตอรี่ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการทำสมาธิของหลวงพ่อพุธ หลวงพ่อพุธท่านเทศเรื่องการทำสมาธิ และวิธีทำสมาธิ ท่านสอนเน้นการทำสมาธิมาก ท่านอธิบายได้ละเอียดชัดเจนและสามารถใช้กับชีวิตจริงๆของคนทั่วไปได้ ท่านอธิบายคนเข้าทรงได้อย่างน่าฟัง แต่มีข้อความหนึ่งที่ยิ่งน่าสนใจมาก ท่านบอกว่าทำสมาธิให้เก่งมากแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์ ถ้ายังไม่สามารถมองเห็นสภาวะธรรมในตัวเองได้ พูดง่ายๆ คือดูตัวเองตามความเป็นจริง ยอมรับความจริงในตัวเอง อันนี้เพิ่งได้ยินพระพูดตรงๆชัดเจนขนาดนี้ เราเองก็เคยพบคนที่ทำสมาธิเก่งมากเขาบอกเองว่านั่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง จิตดิ่งลงลึกนิ่งไปเลย เรายังไม่เคยเป็นเลยบรรยายไม่ถูก บางคนเข้าคอร์สทำสมาธิมาหลายครั้ง บางคนบอกว่าทำทุกวันแต่วิธีพูดและการกระทำเต็มไปด้วยอัตตา ตัวตนใหญ่มากเป็นคนดีที่สุด เก่งที่สุดชีวิตไม่เคยทำผิดอะไรเลย คนอื่นผิดหมดที่เด่นๆอีกอย่าง ปล่อยวางไม่เป็นคือเป็นทุกข์ใจกับทุกเรื่องที่มากระทบ บางคนคิดว่าปล่อยวางคือไม่สนใจ ไม่ใส่ใจเรื่องคนอื่น มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองนี่คือปล่อยวาง อันนี้ก็เจอมากปล่อยวางน่าจะแปลว่าทำใจเป็นกลางได้ ไม่รู้สึกอะไรเมื่อเกิดกระทบกระเทือนใจแล้วทำใจไม่ทุกข์ได้ ตั้งแต่เข้าวัดหาได้น้อยมาก ที่จะได้พบคนที่สามารถพูดถึงตัวเองตามความเป็นจริง กล้าพูดถึงความไม่ดีความผิดพลาดของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คนที่พบคือคนที่มีปัญหาชีวิตหนัก ผ่านความเป็นความตายมาแล้ว และได้ปฏิบัติสมาธิภาวนามาอย่างยาวนานติดต่อกันเป็นสิบสิบปี แปลกจังเลยพระพุทธเจ้าก็สอนให้มองแต่ตัวเอง อย่าส่งจิตออกไปข้างนอก หลวงพ่อหลวงปู่ก็สอนแบบนี้แต่ 99.99% ไม่มองตัวเอง แต่คนทั่วไปไปแปลว่าอย่าไปสนใจเรื่องคนอื่น เอาแต่เรื่องตัวเองคือใครจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา แต่ก็ไปสนใจความไม่ดีของเขาอย่างจดจ่อ เคยพบคนที่แนะนำให้ตามจิตตัวเองให้ทัน พบว่าคนที่มาแนะนำอัตตาใหญ่มากฉันเก่งฉันแน่ ไม่ค่อยมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เห็นคนอื่นอยู่ต่ำกว่าหน้าตาก็เครียดเหมือนจะเอาเรื่องคน เราคิดว่าคนที่เข้าถึงธรรมจริงๆน่าจะอ่อนน้อมถ่อมตน มีเมตตามากและสามารถพูดความจริงในตัวเองและคนอื่นได้อย่างชัดเจน ตามสภาพความเป็นจริงและไม่โอ้อวดตัวเอง ได้พบหลวงพ่อหลวงพี่ในป่าบนดอยท่านน่านับถือมาก แต่ท่านไม่ค่อยยอมคุยด้วยกับสีกา จึงไม่มีโอกาสเรียนรู้จริงจังกับท่านผู้รู้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริง แต่เราไปพบอาจารย์ที่ไม่ใช่พุทธ ท่านเน้นย้ำแต่ให้มองตัวเองดูตัวเอง และแก้ไขปรับปรุงตัวเองตลอดเวลา ความรู้ทางจิตวิญญาณก็ให้แต่ถ้าไม่มองตัวเองดูตัวเองให้ชัดออกมา ตามตัวเองให้เจอ ตั้งแต่ขั้นหยาบแล้วลงลึกไปถึงจิตใต้สำนึก แล้วก็จะถึงจิตไร้สำนึกได้ซึ่งถ้าไม่ปฏิบัติกันจริงจังไม่มีทางตามมันทัน ระดับลึกๆสมาธิที่มั่นคงช่วยได้เยอะมาก มันก็เกิดประโยชน์ผิวเผินเท่านั้น ถึงมีความรู้ การมีความรู้ก็เท่านั้นเองถ้าไม่ปฏิบัติกันจริงจัง หรือถ้าเอาไว้พูดอวดกันพูดแสดงศักดานุภาพไม่ได้ไปไหน พูดออกมาก็รู้ว่าไม่ได้ไปไหนจำเขามาพูด ก็เป็นการเสียเปล่าที่มีความรู้แต่ไม่ปฏิบัติ และคนที่รู้จักตัวเองจริงๆก็จะรู้จักคนอื่นด้วย อันนี้หลวงพ่อชาพูดตรงนี้เรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองว่าเป็นจริง เพราะเรื่องของคนมีไม่กี่เรื่อง เหมือนเหมือนกันเราเห็นตัวเองได้ละเอียดขนาดไหนก็เห็นคนอื่นได้ละเอียดเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังปิยรักษ์สตอรี่ พบกับปิยลักษณ์สตอรี่ได้ใหม่ในตอนต่อไปนะคะ